สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาผาม่วนน้องสารของเวิร์นวาเว็บเสวนาฟอร์ยูเน็ตวันนี้อยู่ที่วิสาหกิจชุมชน บ้านด่านใต้นะครับ ผลิตถั่วเนาะ
ปิดให้มันหลาย
ถั่วลิสงด่านใต้
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ร่วมกับท่านประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะครับได้มา เยี่ยมและก็ติดตามกลุ่มเป้าหมายของ อ่าทางบริษัทแล้วก็ทาง เอส อี ที่ขับเคลื่อนในปีนี้ ก็คือกลุ่มถั่วตัด ที่นี่การลงมาขับเคลื่อนนี่สิเป็นทั้งเรื่องของการให้คำแนะนำ อ่าการ อ่าแปรรูปการตลาดและก็การวางแผนในเรื่องการผลิตนำ ดังนั้นกาสิขอให้ประธาน นะครับเล่าเรื่อง อ่าข้อมูลของกลุ่มให้ฟังย่อๆบ่ว่าสิเป็นหนึ่งตอนนี้ปลูก คนปลูกจักคน
กระดาษ
อ่าปลูกจักไร อ่า
กระดาษเปล่า
ผลิตได้กำลังการผลิตได้เท่าไหร่นะครับกำลังการผลิตได้เท่าไหร่ต่อเดือนต่อปีนะครับเดี๋ยวมานี่ตลาดอยู่ไสเนี่ย มีปัญหาอหย่างอยากให้บริษัทประชารัฐซอย ปัญหาอุปสรรคอ้าวขอเรียนเชิญเลย
เอกสารประกอบนี่ปะครับผม
ไม่ค่ะ
อ่ามันจะเดี๋ยวครับเอาไปนั่น
บ่ต้องอ่านเบาเลยห้ามอ่าน
เอาหนูจำบ่ได้ไหมคะ
บ่บ่ก่อนเดี๋ยวเฮ็ดนั่นล่ะบ่ต้องเอาตัวหนังสืออันนี้เพิ่นว่านั่น
เออ
หนูจำบ่ได้อีหลีค่ะทางไว้หนูอ่าน
เออกลุ่มมีคนจักคนเฮ็ดจังไดวิธี
ปลูกเอง
ค่ะ
การปลูกวิธีการผลิตจังซี่ล่ะเออเว้าตามสไตล์เฮาล่ะบ่ต้องไปเว้าตรงหนังสือ
อืมปลูกเอง
อืมบ่ต้องอันนี้มาเว้ามาเว้ามาเว้ามาคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
มันจะตื่นเต้น
ค่ะดิฉันนั่งนั่งเบาเล่าเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเบาเล่าดิฉันนั่งเทียนใจสายมาเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด่านใต้กลุ่มทัวร์ค่ะ
ธรรมดาเว้าลาวอ่าเว้าได้ อืม
แล้วก็การปลูกของเฮาคือมีสมาชิกอยู่ปลูกบนกลุ่มนี่สามสิบไร่ค่ะแต่ว่าในแปลงใหญ่ห้าสิบเก้าไร่ค่ะ แล้วก็ การหมุนเวียนปลูกของเฮาคือสิปลูกบ่ตรงตามแต่ละคนนี่สิปลูกบ่ตรงกันเพราะว่าวางแผนแต่ละรอบออกบ่คือกันค่ะเพราะว่าเพื่อว่าที่สิให้มีหมุนเวียนตลอดปีพยายามเฮ็ดค่ะตอนนี้พยายาม เพราะว่าตอนที่ผ่านมาคือมันเป็นปัญหาที่ว่าของเฮามัน หมุนเวียนบ่ครบรอบปีค่ะบ่มีตลอดฤดูกาลก็เลยมาคิดแก้ปัญหาว่าหมุนเวียนให้มันได้ออก สู่ตลาด ให้มันมีตลอดเวลาเพิ่นอยากกินก็ให้มันได้ตามใจลูกค้าค่ะ แต่ว่าก็ตอนนี้ของเฮานั่น รายได้ของแต่ละเดือนจะอยู่ว่าง ห้าถึงหกพันเพราะว่าของมันบ่ทันได้ออกค่ะ ถ้าเกิดหลายอีหลีอั่นถ้าเกิดของมีหลายนั่นคือเราสามารถเฮ็ดได้ถึงสี่หมื่นถึงห้าหมื่นต่อเดือนได้
ห้าหกพันต่ออย่างครับ
ต่อต่ออาทิตย์ค่ะ ตามที่ช่วงที่ว่า
ต่อกลุ่มหรือต่อครัวเรือน
ต่อกลุ่มค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในกันในกลุ่มค่ะเอ่อบ่ทันได้เฉลี่ยปันผลออกค่ะ เพราะว่าเรามีหุ้นอยู่หมื่นกว่าบาทหมื่นห้าพันในในหุ้นตอนนี้ที่วางใหม่ในรอบในรอบนี้ค่ะซึ่งซึ่งลงหุ้นกันในเดือนกว่าๆเพื่อรองรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรค่ะ ประชาสัมพันธ์ซอยกันแล้วก็ขายในชุมชนแล้วก็เป็นออกบูธต่างๆที่หน่วยงาน
ออนไลน์ออนไลน์
ออนไลน์ก็ขายค่ะร้านตำปลาร้านหยังก็คือมีร้านค้าค่ะ
ออเดอร์
ออเดอร์ก็ตามสั่งค่ะตำปลานี่คือออเดอร์เทื่อละเจ็ดร้อยแปดร้อยเงินนี่เขาก็ลงให้แต่ละร้านค่ะ บ่ถึงสามมื้อค่ะขัวทราย
ขายน้ำบานเท่าเงินบ่
แม่นค่ะ ตอนนี้อะขายในชุมชนค่ะ มันมัน มันมันบ่พอค่ะ คือผลผลิตของเรามันออกบ่พอบ่ทัน ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เราพยายามจัดการการปลูกค่ะ เราสิวางแผนการปลูกก็สิเฮ็ดให้มันได้ตามเป้า พยายามขยายสมาชิกค่ะ ตอนนี้สมาชิกอะเมล็ดพันธุ์อิหยังต่างๆเราก็พยายามกักให้สมาชิกให้มันออกได้หลายกว่าเก่าค่ะ
แต่ก็คือมัน เป็นหน่วยงานที่ รับผิดชอบ อ่าเกี่ยวกับการระดมทุนเนาะครับของภาครัฐเอกชนร่วมกัน ซึ่งมี ภารกิจในการส่งเสริมเกษตรแปรรูปและก็ท่องเที่ยวโดยชุมชน ตอนนี้เราทั้งสองอย่างมันคือเกษตรและท่องเที่ยวโดยชุมชน เขาคำถามเลยเนาะ ถามว่า ถ้าเฮาเฮ็ดให้รายได้หลายกับปลูกข้าวบ่
ได้หลายกว่าค่ะ แต่ว่าก็ลำบากกว่า เพราะว่าเราบ่มีเครื่องจักรกลมันใช้คน
บ่ว่าคำว่า รายได้หลายกับปลูกข้าวหมายถึงว่า เอาถั่วดิบนี่ไหมบ่ว่ายังบ่ได้ยังบ่ได้แปรรูปไหม
ต่อไร
ต่อไร่ก็ได้หลายกว่า
คือว่าปลูกเขาไร่หนึ่งกับปลูกอันนี้ไร่หนึ่ง
ค่ะได้หลายกว่าอยู่ค่ะ
หลายความวะ
มันปลูก มันปลูกยามใด
ไอ้คันถามว่าปลูกได้ยามใดคือปลูกได้ตลอด ขอแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเหมาะสมไหมคะแต่ว่าคันหน้าแล้งนี่คือหลายค่ะ
ส่วนมาก ล้างหน้า
เพราะว่ามันพื้นที่มันหนาแล้งมันมีพื้นที่หลายค่ะ
อืม
ผลถ้าผลเกิดผลผลิตตาม
งั้นเราจะน้ำใจอ่ะ
ผลมันก็
น้ำจากไอ้คลอง ลำน้ำชีเครื่องไฟฟ้า
ถ้ามีสถานี
อ๋อ
สถานี
สูบ
น้ำ
สูบน้ำไฟฟ้าพลัง
น้ำจ้ะ
สูบไฟฟ้าเนาะ
แม่นค่ะ
จ้ะ เครื่องสาย
แสดงว่าถ้าเกิดยอดขายได้หลายมันก็ปลูกได้หลายเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้เขาขายอยู่แค่น้ำบ้านเฮานั่นบ่
ขายน้ำบ้านขายออนไลน์แล้วก็เพิ่นสั่งแล้วค่ะแล้วก็ฝากไปเพิ่นคือกันมันบ่พอ
ถ้าไปนั่นกับพ่อขาย
เอาแต่พอดีผมเก็บ
ส่วนเราเข้าไปถอนถึงเราไปซื้อฟักสดอยู่หมองเขาถอนเลย
เก็บได้โดนไปเลยครับ
ไอ้ถ้าถ้าเก็บว่ามีมีวัตถุดิบนี่คือเราสามารถเก็บได้โดนปานใดบ่ค่ะ
อีเบิร์ดมัน
เฮ็ดแล้วเนี่ย
เฮ็ดเสร็จแล้ว
มันออกไล่เป็นเป็นไล่ครับ
ก็ได้สองเดือนได้อยู่ค่ะ
ฝรั่งแอเรีย
เอาเราจะเป็นวัตถุดิบเก็บได้โดนไปเลย
วัตถุดิบนี่ตลอดค่ะถ้าเราเก็บดีแม่นค่ะ
บ่ อ่ะถั่วยังไม่ได้คั่วนี่บ่
แม่นค่ะ
อ่าตากแห้ง
อยู่ที่การจะ
ตากแห้งแล้วจุใส่กระสอบ
ค่ะ แห้งๆแล้วก็
ว่ามีความชื้นเขาก็เอาไว้ใน
ใส่บ่มีความชื้นอบแล้ว
เอ้า
เก็บลงเก็บ
ตากแห้งแล้วนะ
บ่มีความชื้นก็คืออยู่ได้
มันก็บ่มีปัญหาเรื่องลงตากก็ถือว่ามาบ่ได้เกี่ยวกับลงตากเลย
บ่ค่ะมันคือ
มีปัญหาตากหน้าฝน
หมายถึงว่า อันนี้เป็นส่วนน้อยที่เราทำได้ถ้ามีเยอะจริงๆหน้าฝนคือเฮาสิตากบ่ได้
เอาเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหน้าฝนตัว
เอาบ่ได้ขายแล้วค่ะบ่ได้ขาย
เขาอยากให้หน้าฝน
ก็เก็บก็เก็บไว้นี่แหมเก็บไว้เป็นวัตถุดิบก่อนนี่แหม
บ่ค่ะคือคือหน้าฝนเราก็ต้องเฮ็ดให้ตลาดตามตลาดอยู่แล้วค่ะเราต้องมีของออกทุกระยะอยู่แล้ว
อ่าประธานเราเราพยายามจะบอกว่า สมมุติว่าเราผลิตในฤดูที่เราผลิตได้ให้เยอะมากที่สุดแล้วเก็บผลผลิตไว้
อ๋อ
มันจังได้บ่นะก่อนก่อนที่จะมีเห็นไหมเฮาเอาสิ่งที่เฮ็ดไว้ก่อนน่ะแหม
ก่อนสิมีหมายถึงหน้าแล้ง
เอา
เก็บไว้
แต่ถ้าพยายามเฮ็ดค่ะตอนนี้ระดมทุนซื้อไว้
หน้าฝนก็คือปลูก
เก็บไว้
ผมถามตัวถามซอยเพิ่นเนาะ ที่เขาว่ามันมันดูแลยากเนาะว่ากำไรดีไว้หน้าน่ะ ผู้หนึ่ง
หนุนเรื่องการผลิต มันสิมีอีกกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายในด้านการผลิตมันคือซุ้มเฮาเด้บ่ผู้อื่นเนี่ย
ท่านครับ ท่านเชิญครับ
ตู้ไข่เฮ็ดหญ้าบ่ท่านคันเกินสองไร่นี่เอ้ยเบื่อคำจะเว้าเลยคัน
มามามา
นอกจากวันเสาร์อาทิตย์ผมมาเสียหญ้าซอยผู้เจ้า
เอาเข้าเข้าเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ เชิญครับ
เออ
เอาผู้ใดเป็นแผนกขายขายแผนกขายบักถั่ว
เอาขาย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  เสียหายยังไงหาผู้มาเสียหญ้าหาผู้มาเสียหญ้าซอย เอาบัวอีก
โอ้ย
เอาบัวอีก
หัวบ่เฮ็ด หัวก็บ่เฮ็ด
ว่าไก่ไปทำงานเนี่ย
เอาแถมได้เอาหาได้เลยเอา
นั่นมันแถมเลยหมอประธาน
ได้เอา
ขอบคุณมันนะ
เอาผู้ใดเป็นแผนกขายขายแผนกขายบักถั่ว
เอาขาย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  เสียหายยังไงหาผู้มาเสียหญ้าหาผู้มาเสียหญ้าซอย เอาบัวอีก
โอ้ย
เอาบัวอีก
หัวบ่เฮ็ด หัวก็บ่เฮ็ด
ว่าไก่ไปทำงานเนี่ย
เอาแถมได้เอาหาได้เลยเอา
นั่นมันแถมเลยหมอประธาน
ได้เอา
ขอบคุณมันนะ